สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคือวันนี้ผมถ่ายคลิปวิดีโอแบบเฉพาะกิจจริงๆครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมเพิ่งมาถึงนะครับแต่ว่าผมมาโดนปิดไป2เล่มอย่างด่วนเลยนะกลัวว่าพี่ๆแต่ละคนน่ะจะไม่ได้เห็นมีดกันผมก็เลยต้องรีบทำคลิปวิดีโอขึ้นมาให้นะครับทีนี้เนี่ยผมจะเปิดให้ดูก่อนนะครับคือความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือเล่มนี้ ที่เป็นของคุณพี่พยัคฆ์ใช่ไหมครับที่ผมได้บอกว่าในไลฟ์สดนะครับเนาะได้เล่าเรื่องราวเล่มนี้มีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับผมที่เป็นไซส์ขนาดแบบอย่างเหมาะมือเลยครับ เป็นลายตอกของช่างสอนนะฮะลายนะเป็นปราบไพลีครับสวยงามมากเล่มนี้ก็พี่ปิดจบไปแล้วนะครับผม อันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่พยัคฆ์ด้วยนะครับเดี๋ยวผม มีเหรียญพยัคฆ์5แผ่นดินไปให้นะฮะสมชื่อพี่เลยนะครับจะได้ครอบครองกันนะครับทีนี้เนี่ยในรายการถัดมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เพิ่งมาถึงแล้วก็โดนปิดจบไปเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับจะสังเกตได้ว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมทุกเล่มนะครับ จะมีห่อดีๆแบบนี้ตลอดเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็รักกันมากเนาะนะบางคนอย่างเล่มที่เขาแบ่งปันมาเนี่ยนะครับไปคะยั้นคะยออยู่นานกว่าจะได้เดี๋ยวผมเปิดทีละเลเวลก่อนนะครับอันนี้อันดับแรกก่อนเลยคือเล่มนี้ นะอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่า ดู exclusive เหมือนพวกด้ามที่เป็นประเภทด้ามงาช้างนะครับแต่ความสมบูรณ์เนี่ยเรียกได้ว่าสวยแชมป์เลยนะครับเล่มนี้เนี่ยสวยแบบสวยระดับประกวดได้เลยนะครับจะเห็นได้ว่ามีดเนี่ยนะครับถูกตีขึ้นมาตั้งแต่ปี 2470 ไม่ข้ามปี 2494 นะครับไม่ข้ามยุคนั้นเพราะว่าจะอยู่ในยุครุ่งเรืองของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลยก็ว่าได้ชื่อเสียงเรียงนามนี้ไม่เป็นสองรองใคร ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไม้เนี่ยผมบอกอยู่เสมอว่าเวลาที่เรา สังเกตไม้เก่านะครับหยิบมาดมใกล้ๆเนี่ยเราจะได้กลิ่นความหอมของตัวไม้ที่มีความแห้งตามธรรมชาติที่ไม่ใช่การเค้นเอาความชื้นออกเพื่อให้มีดดูเก่านะฮะอันนั้นคนที่เขาทำเก๊เนี่ยเขาจะใช้การเค้นให้มันดูแห้งดูเก่าแบบรวดเร็วเพราะฉะนั้นสีแล้วก็ความผิดปกติของเนื้อไม้เนี่ยมันจะค่อนข้างผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะครับผมแล้วบริเวณกลั่นเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นพวก ดีบุกนะครับที่เขาใช้พวกขาปินโตอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเอามาทำเป็น กลั่นนะครับแล้วโอ้โห เดชะบุญครับคือลายสวยมาก ฝีมือการตอกของ เล่มนี้เป็นของช่างสอนอีกแล้วนะครับ เล่มของพี่พยัคฆ์ก็ช่างสอนอันนี้ก็ของช่างสอนเหมือนกันนะครับช่างเดียวกันแล้วโอ้โห เป็นการตีแบบคืนไฟนะครับสังเกตได้ว่าเวลาลูบไปเนี่ยนะฮะวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับว่าตีไฟหรือเปล่าเนี่ยให้พี่เนี่ยเอามือลูบไป บนใบมีดพื้นผิวธรรมดาเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันจะมีส่วนโค้งส่วนเว้านั่นหมายความว่ามันเป็นการแบบตีแบบคืนไฟนะครับตีไฟนะ ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของลายตอกเนี่ยอันนี้เป็นน่องสิงนะครับเป็นน่องสิง จะเห็นได้ว่า ตัวน่องสิงเองเนี่ยนะครับ โอ้โหลึกนะฮะลึกชัดแล้วก็ในส่วนของใบพอตีไปแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นว่า มันเป็น ร่องที่ถ้าเก็บไม่ดีจริงเนี่ยสนิมน่าจะกัดกินเต็มนี้แล้วนะครับ มี2ร่องเลือดแล้วเกล็ดปลาเดิม ครับ ในสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ช่างเขาตีขึ้นมาเนี่ยนะครับผมเขาก็จะ เขาเรียกว่าตีตามแบบที่หลวงพ่อท่านสั่งไว้ นะส่วนใหญ่มีดของหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับช่างจะช่างเดียวกันเลยนะเพราะว่าหลวงพ่อกันเขาใช้ ช่างที่ชุดตีมีดให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับ นะลวดลายจะคล้ายๆกันนะแต่มันก็ยังแยกแยะได้จากอายุของวัสดุนะครับผม นะแล้วไม่พอนะครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะจะมั่นใจได้ไงว่าอาจารย์ดูแท้หรือเปล่านะครับเล่มนี้ได้ บัตรรับรองพระแท้นะครับเนี่ยนะเป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่ด้ามไม้ฝักไม้นะครับเรียบร้อยนะจากสมาคมนะครับบัตรจากสมาคมด้วยนะครับอันนี้ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องขอบพระคุณด้วยอันไหนผมการันตีให้พี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับผมกันกองมาไม่รู้กี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วนะมาถึงผมก็นั่งดูอีกตีกล้องดูให้ละเอียดละออนะครับผมรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะผมรับประกันให้สบายใจได้นะครับ ชื่อเสียงของร้านรับประกันได้เลยครับผมไม่เอาชื่อเสียงมาเสียแน่นอนนะอ่ะเล่มนี้ปิดจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขอบพระคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมดูพระให้หนึ่งองค์ที่เหมาะสมเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะใช้การอาราธนาเนาะนะครับภาวนาจิตแล้วก็เดี๋ยวหยิบให้องค์หนึ่งนะครับผมมีพระที่เหมาบ้านเก่าเข้ามานะครับพระเก่าเขานะเดี๋ยวผมหยิบให้นะครับขอบพระคุณจากใจนะครับ อีกเล่มหนึ่งอันนี้เรียกได้ว่า สุดโหดของ รายการวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ราคาบูชาอยู่ที่ 130,000 บาทครับ เพราะว่าถ้าเล่มนี้ปล่อยไปได้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่ เป็น เขาเรียกว่าสถิติของทางร้านเลยนะปกติแล้วเคยปล่อยไปคราวนู้นนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ on air อันนั้นก็จะยังแบบไม่นับเท่าไหร่แต่อันนี้ on air ผ่านหน้าจอเลยอะ ก่อนที่จะมีใครมาปิดไปนะครับผมรีบ on air ก่อนเสร็จแล้วถ้าเกิดว่า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพี่ๆ FC ยังไม่รับนะครับเดี๋ยวผมเอาเข้ากลุ่มแป๊บเดียว นะครับไปแน่นอนนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ด้ามเนี่ยเป็นงาช้างกำจัดนะครับ เดิมทุกจุดนะฮะ สวยสมบูรณ์พร้อม ดูแท้ทุกตานะครับคนที่เล่นไม่เป็นเนี่ยเห็นครั้งแรกยังรู้เลยครับว่าแท้ นะเพราะว่ามันด้วยอายุไม้แล้วบุคลิกของเขาเรียกว่าวัสดุนะครับความเป็นไปเป็นมาของวัสดุเนี่ย มันเป็นไปตามธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นต่อให้คนดูไม่เป็นเนี่ยก็ยังดูรู้เลยว่าแท้นะครับส่วนคนที่ดูเป็นเนี่ยยิ่งไม่ต้องสืบนะครับ หยิบกล้องตีขึ้นมาเนี่ยนะฮะดูอายุไม้แต่ละชิ้นงานแต่ละส่วนเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่าใจรีวิวเลยนะแบบอยากเป็นเจ้าของเลยนะครับรู้สึกนั้นเลยนะ เนี่ยนะครับผมแล้วแหมที่ใช้รัดตรงปลอกในเส้นใหญ่มาก เนี่ยนะครับ ฝีมือการต่อก็ยังคงเป็นช่างสอนเหมือนเดิมครับโอ้โห ใบมีดคนลุกสู้เลยฮะ เนี่ยนะครับ ยันน่ะเป็นน่องสิง อันนี้ว่าง1ตำแหน่งนะครับ 130,000 ถ้าใครปิดแล้วอยากสบายใจอาจารย์มาส่งให้ได้ไหมเดี๋ยวขี่ไปส่งให้ ผมก็เป็นห่วงเหมือนกัน เวลาส่งไปเดี๋ยวขนส่งไปทำอะไรเสียหายนะครับบอกเลยนะครับถ้าไม่ไกลมากเดี๋ยวผมไปส่งให้ถึงที่เลยพี่ นะถ้าข้ามไปสักจังหวัด2จังหวัดเงี้ยผมก็ขี่ไปให้ได้เพราะผมเป็นห่วงมีด ไม่ใช่ว่าอย่างเงินอย่างนี้นะครับคือตังค์เนี่ยไอ้แสนกว่าเนี่ยถ้าได้ก็ดีนะครับ แต่ถ้า ของเนี่ยนะครับมันเสียหายไปเนี่ยมันหาใหม่ไม่ได้แล้วนะครับเหตุผลเพราะว่าหลวงพ่อท่านมรณภาพไปแล้วแล้วไม่พอฮะ มันเป็นของที่หายากโคตรๆที่มันจะสวยเดิมขนาดนี้ นะครับเพราะฉะนั้น 130,000 บาทถ้าไม่ไกลจนเกินไปถ้าไม่ใช่ภาคใต้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปส่งให้ นะถ้ายังพอแบบในระยะ 400-500 กิโลเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขี่ไปส่งให้ถึงมือเลยเนาะ นะส่วนถ้าเกิดมันเยอะกว่านั้นนะครับเดี๋ยวผมหาจ้างใครไปสักคนนะครับเดี๋ยวเหมารถไปดีกว่าให้เขาถือไปดีกว่านะฮะเพื่อความสบายใจ12 นิ้วนะครับผม เนี่ยครับ ยาวรวมนะครับสวยมากนะครับฝีมือของช่างสอนนะครับก็ยังว่างนะครับเล่มนี้อยู่ที่ 130,000 บาทนะครับ เล่มที่ผ่านมานะครับปล่อยสูงสุดตอนนู้นนะครับ 130,000ไม่ได้ออกหน้าจอนะรอบล่าสุดหลวงพ่อเดิมปล่อยไป 90,000 นะครับแล้วเล่มละ 40,000 กับ 43,000 ก็ปล่อยมาแล้วนะครับก็รอผู้ที่มีกำลังทรัพย์และมีจิตศรัทธาและอยากได้ของแท้ไปบูชาไปคุ้มตัวเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะบูชาได้นั่นเองนะครับถัดมาอีกหนึ่งเล่มนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเล่มนี้เป็นของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแล้วความพิเศษของชิ้นงานนี้ก็คือแหมที่ใช้รัดเนี่ยนะครับผม เป็น แหมที่เขาเรียกว่าเป็นทองฝาบาท เอาทองฝาบาทมารัดแบบนี้เลยนะครับผมทุกจุดเลยนะ อันนี้คือทองฝาบาท เล่มนี้มีเจ้าของปิดไปแล้วนะครับ ถึงได้บอกว่าต้องมาทำคลิปด่วนๆนะฮะ ไม่งั้นนะเสร็จเลย นะแล้วเขาใช้เป็นตะกั่วเชื่อมนะครับเชื่อมปิดเป็นแหม่รัดแบบนี้เชื่อมทุกจุดเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยเป็นทองฝาบาท นะเนื้อไม้สวยงามมากเหมือนไม้พยุงเลยนะครับเนี่ย แล้วก็พอดันออกมาเดี๋ยวให้ดูตรงโคนมีดก่อนนะครับความเก่าความ ลึกนะครับ เนี่ยนะ เล่มนี้ของหลวงพ่อกวยปีลึกมากนะครับ ปีลึกมาก นี่ ไม่พอฮะกดอย่างนี้ก่อนนะครับระบบล็อกแบบโบราณนะคือต้องกดอย่างนี้ก่อนนะ แล้วค่อยดึงนะครับไม่งั้นเราดึงไม่ออกนะ แบบนี้ครับผม โอ้โหลายลวดลาย ใบแบบตีไฟด้วยนะครับเนี่ย ให้ดูกันแบบจะๆชัดๆสวยๆเลยครับ 17,000 นี่ยังเบานะครับรายการนี้ไปต่อได้อีกนะ ไปต่อได้อีกส่วนเล่มเมื่อกี้ของหลวงพ่อเดิมใน130,000เนี่ยเขาเล่นกันประมาณนี้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าราคาก็ไม่ได้เบาไปกว่าคนอื่นนะ ก็ยังถือว่าปกตินะครับราคาปกติที่เขาเล่นหากันนะครับแต่ว่าถามว่าในอนาคตไปต่อได้ไหมไปต่อได้แน่ๆครับเพราะเป็นโอ้โหชื่อเสียงอันดับหนึ่งของประเทศอยู่แล้ว นะครับเนี่ยเป็นของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนั่นเองนะครับผมเนี่ยฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีเจ้าของแล้วนะฮะ ก็ขอบพระคุณด้วยนะครับผมที่ รับไปดูแลนะครับผมรับประกันแท้ให้เช่นกันนะครับนะสุดยอดทั้งนั้นเลยโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดทั้งถาดเลยเนี่ยถาดนี่สายโบราณทั้งหมดเลยนะครับ3เล่มนี้ของหลวงพ่อลุ่งนะครับแต่ราคารุนแรงเหลือเกินนะฮะเนี่ยนะ3เล่มนี้2เล่มนี้หนักหน่อยเล่มนี้ยังเบาหน่อยเล่มนี้ 8,000 แต่ว่าต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าเชือกอันนี้เนี่ยถูกพันขึ้นในภายหลังนะครับเนื่องจากว่าแม่รัดเดิมเนี่ยผมว่าน่าจะมีปัญหาเนาะอันนี้เชือกถูกพันขึ้นมาในภายหลังนะครับ นะแต่ว่าพันมาก็เป็น10ปีแล้วเหมือนกันนะครับเป็นหลัก10ปีนะ เป็นหลัก10หลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าพันมาภายหลังแจ้งให้ทราบก่อนนะครับแล้วก็ใบมีดนะครับตรงนี้ทรงเหน็บไทยนะอันนี้เขาปีลึกเหมือนกันนะครับใบมีดและด้ามและไม้ฝักเนี่ยปีลึกนะครับยกเว้นเชือกที่พันเท่านั้น นะถ้าซีเรียสเรื่องเชือกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหาสมบูรณ์ได้แค่นี้ แต่ผมรับประกันให้ว่าเป็นของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล 1,000,000% นะครับผม นะส่งประกวดก็ได้เช่นกันเมื่อก่อนก็ทำมีดออกมาที่มันเปิดคมจริงๆแล้วนะครับ เปิดคมแบบ 100% จริงๆอ่ะ นะใช้งานได้จริงเอาไว้กันโจรได้จริงด้วยนะครับ นะแต่ว่า พอ หลังๆมาเนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นการพกพาเรื่องของอาวุธเนาะพระสมัยใหม่เขาจะไม่ค่อยเปิดคมที่มีดหมอเพราะว่าเป็นเรื่องของการ พกพาอาวุธอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวตำรวจเขาจะจับมาได้นะแต่อย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่มีคมนะครับเนี่ยนะอย่างเงี้ยคมทื่อหมดแล้วนะครับพกติดตัวได้นะผมว่าคุยได้นะเรื่องนี้เป็นมีดหมอวัตถุมงคลนะคุยได้นะครับอย่างเล็กๆเงี้ยคุยได้หมดนะครับตำรวจเขาก็น่าจะรู้อยู่นะฮะว่าเป็นวัตถุมงคลนะครับเนาะ นะพอจะรุ่มมารวยได้นะในการพกพานะครับแต่ถ้าซีเรียสมากก็ต้องไซส์เล็กๆเลยนะครับ รอบนี้ผมกำลังไปเจรจามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับไซส์เล็กขนาด 2.5 นิ้วด้ามงาฝักงานะครับ เล่มนั้นเนี่ยจบราคาบูชาอยู่ที่ 85,000 นะครับเล่มเล็กนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆจะเอาไปในตลาดนะครับผมหลักแสนเลยนะปล่อยกันนะครับแต่ว่าผมกำลังเจรจาอยู่ให้มันอยู่ไม่เกิน 85,000 นะครับพี่ๆจะได้บูชากันง่ายหน่อยเดี๋ยวพบกันแน่ๆนะครับผมอ่ะ อย่างเงี้ยเอาผมแบ่งให้ 8,000 แล้วกันนะครับสำหรับหลวงพ่อลุงเล่มนี้นะครับผมลงอักขระเรียบร้อยนะฮะอันนี้ยุคเดียวแทบได้ว่ายุคก่อนหน้าหลวงพ่อเดิมมีนะครับ เล่มนี้ นี่ ถ้ามันฝืดนะครับแสดงว่าผิดฝั่งนะครับให้กลับมาเลยเราพยายามอย่าดันเยอะนะครับของมันเก่ามากแล้วเดี๋ยวมันพังนะครับผม นี่นะครับ อ่ะแล้วก็2เล่มนี้ก็ สุดยอดเหมือนกันนะครับของหลวงพ่อรุ่งนะ อันนี้อาจจะเป็นหลักหมื่นนะครับผมน่าจะแพงที่สุดเท่าที่เคยเอาของหลวงพ่อรุ่งมาแล้วนะครับอย่างเงี้ย 18,000 เลยนะครับผมเล่มบนเนี่ย 18,000 เลยเนี่ยเล่มเนี่ย นะครับนี่ก็หลักหมื่นเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเต็มเดี๋ยวให้ในช่วงไลฟ์สดนะครับแต่ถ้าพี่ๆท่านใดอยากจะได้แบบเบาๆนะครับก็ของหลวงพ่อบุญมีก็มีนะครับอย่างเงี้ย 7,500 เนาะนะครับสายลึกเหมือนกัน นะต้นปี 2500 เหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าเป็นยุคปลายครับก็อยู่ราวๆประมาณสักปี 2515 ถึงปี 2521 นั่นเองนะครับก็จะได้เป็นช้างตุ๋ยนะ 7,500 ไอ้เนี่ยเบาหน่อย นะ นี่อันนี้ของหลวงพ่อจ้อยปีตั้งแต่ 2530 ขึ้นมานะครับเล่มเนี้ยก็ 7,000 นะฮะ ที่เหลือก็หมื่นกว่าหมื่นกว่าอัพทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเล่มนี้ 45,000 ครับก็โอ้โห ถาดนี้ของผมนี่ <laughs> กี่แสน กี่แสนเนี่ย ครับก็ถ้าสนใจนะฮะ 063-130-5304 นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับก็สำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ